ก็ยังว่าบ่ ผู้ใดที่ต้องการพระนิพพาน ผู้ใดบ่อยากเกิดอีก เลิกถือฤกษ์งามยามดี ผีสางนางไม้เทวดาอินทร์พรหม เลิกออก บ่มีสิ่งใดมาเสกมาดลบันดาลให้ผู้ใดผู้หนึ่งร่ำรวยหรือยากจนได้ บ่มีผู้ใดสาปแช่งให้เฮาไปนรกได้ มีผู้ใดให้พรเฮาไปสวรรค์ได้ โตเฮาเองเฮ็ดเองล้วนๆ เด้ นั่นแหละ ตัวเฮาเองเฮ็ดเอง แล้ววิธีเฮาฝึกอยู่นี่เนี่ย ก็เอาของพระพุทธเจ้านี่ล่ะมา เฮาก็เป็นประจักษ์พยานได้แล้ว จักบ่ล่ะ <coughs> เป็นประจักษ์พยาน เฮาบ่เชื่อเด้ บ่ได้เชื่อเด้พระพุทธเจ้า บ่เชื่อตัวจั่งพิสูจน์ แม่นบ่ล่ะ ถ้าเชื่อมันบ่พิสูจน์เด้ มันเอาไปเว้ากัน <laughs> เถียงกันซื่อๆ แม่นบ่ เอา เฮามันพิสูจน์ซะก่อนเด้ เชื่อหรือบ่เชื่อก็ซ่างเด้ เพิ่นว่าบาดนี้ แม่นว่าซั่น อย่าเชื่อแม้ว่าเราตถาคตว่าเป็นครูของเธอ เฮาบ่เชื่อเด้ เฮาก็ไปพิสูจน์เบิ่งตั๊ว เฮ็ดจนว่ามาแล้ว เชื่อบ่เชื่อก็ซ่างแล้ว มันก็เป็นจั่งซั้นแล้วแม่นเนาะ จั่งซั้นแล้ว คือกันแหละกับพระราชา มีเชียงเมียงเนาะ พ่อใหญ่ศิลป์ เขาคือซาคือลือแท้ว่ามึงนั่นตั๋วคนจั่งใดก็ได้เบิด เขาคือเชื่อมึงแท้นะ มึงตั๋วกูอันลงน้ำเบิ่งดู ถ้าว่ามึงเก่งว่าซั่นเนาะ เชียงเมียงก็บ่ได้ว่าจั่งซั้นติ อุ้ย ตั๋วลงน้ำไผจะเป็นบ้า ตั๋วคนลงได้ แต่ตั๋วขึ้นจากน้ำมันก็ได้อยู่ตั๊ว เอาลองเบิ่ง ถ้าว่ามึงแน่ ว่าเด้เนาะ เพิ่นโดดตุ้มลงไปในน้ำ เชียงเมียงมันว่าจั่งใดบาดนี้ แล้วแต่สิขึ้นบ่ขึ้นเด้ ตายอยู่หั่นก็ซ่างว่าซั่น นี่แพ้เชียงเมียงเห็นบ่ล่ะเนาะ <laughs> จั่งซั้นตั๊ว แพ้ตั๊ว แต่ตั๋วขึ้นจากน้ำสิตั๋วได้อยู่ เห็นบ่ล่ะ <laughs> แต่ตั๋วให้ลงน้ำตั๋วบ่ได้ เห็นบ่ <laughs> แต่มึงแน่ มึงตั๋วกูลงน้ำมึงดูว่าซั่น <laughs> เจ้าของโง่เองเนาะ จั่งซั้นตั๊ว แต่ตั๋วเคยขึ้นจากน้ำสิตั๋วได้อยู่ว่าซั่น เอ้า มึงสิตั๋วกูว่าจั่งใด มึงเก่งปานนั้นติว่าซั่น มึงกระโดดลงไปในน้ำติ แม่นบ่ล่ะ โอ้ แล้วแต่สิขึ้นบ่ขึ้นได้ จักตายอยู่หั่นก็ซ่างแล้ว ซั่นมันก็ย่างหนีแล้ว คิดได้ติ โอ้ กูตกล้อมันแล้ว จักว่า มันก็ได้ขึ้นเอาเองตั๊วเนาะ ขึ้นบ่ขึ้นก็ซ่างเด้ แล้วแต่สิตายหั่นเด้ ว่าซั่น <laughs> พู้นมันสำเร็จแล้ว มันสำเร็จอย่าง ถ้ามึงเก่งมึงตั๋วกูลงน้ำมึงดู เนาะ มันบ่ว่าจั่งซั้นติ แต่ตั๋วลงน้ำไผสิไปตั๋วได้ ถ้าตั๋วขึ้นจากน้ำมันตั๋วได้อยู่ว่าซั่น เพิ่นโดดลงไปติ <laughs> เห็นบ่ล่ะ กันแนวนั้นเนี่ย คือกันแหละ เฮาพิสูจน์ลงไปแล้ว สิเชื่อบ่เชื่อก็ซ่างมึงเด้ คือกันล่ะบาดนี้ แต่ของก็ไปเห็นมาบ่แฮงแล้ว อีหยังอีหยังก็เลย นรกก็ไปตกมาแล้ว ตายก็ตายมาแล้ว การทรงฌานอาศัยกำลังของฌานระงับความเจ็บปวดในไส้ติ่งแตก จนว่ามันเป็นอักเสบ จนว่ามันเป็นกระดันดอก <laughs> เป็นฝีบ่แฮงดอก เป็นฝีเป็นกระดันเรื้อรัง รู้จักกระดันบ่ ผู้คนไทยนี่ คนไทยรู้จักไหมกระดัน <laughs> รู้จักกระดันไหม <laughs> บ่จักกะซ่างเด้เนาะ แหละ ไส้ติ่งแตก ตามธรรมดามันเจ็บปวด เฮาก็เข้าฌานมั่ง ทรงเอามั่ง เข้าไปซะก่อนจักหน่อยก็ออกมาทรงไว้ 14 15 มื้อเด้ล่ะ จึงไปผ่า นั่นแหละ ก็พิสูจน์เบิดเอาเอง พิสูจน์เอาเองเบิดแล้ว เฮ็ดบ่เฮ็ดก็ซ่างดอกว่าบ่งึดดอก ตัวไผตัวมันโลดเนาะ เฮาก็ได้แต่บอกซื่อๆ เด้ บอกว่าจั่งซี้ เขาก็แชร์เป็นระยะระยะอยู่ตั๊ว อันไส้ติ่งแตกเป็นจั่งใดจั่งใด รูปผ่าเขาคือบ่แผ่ออกบุเนาะ เขางัดตับงัดไส้ออกมาแหม ตอนเว้ากับหมอนั่นแหม อุ้ย อันนี้เป็นตาแซ่บแต่ก้อยกินในหน้าเฮาก็ยังเว้าเด้ <laughs> ฉีดยาก็บ่สลบ ทั้งฉีดสองเข็มมันเด้ นอกทางหลัง มันหังบ่นอก ดมก็ดม จนบอกเขา อุ้ย ผ่าโลด ผ่าโลดอยู่ แต่ว่าปกหำไม่ได้อยากอายคนว่ะ <laughs> จั่งซี้ก็มีเด้ หยอกเขาเด้ ก็มันบ่เจ็บ เฮ็ดจั่งใดมันบ่เจ็บเนาะ นั่นแหละ ผลของการทรงฌานเป็นจั่งซั้น เฮ็ดเอาตั๊ว <coughs> ก็บอกวิธีแล้วแต่ละมื้อ ก็สอนตันเดียวนี่แหละ ให้พวกเจ้าทรงฌานเด้อ เจริญฌานเด้อ อาศัยอานาปานสติ สอนอันเดียวนี่หนึ่งเด้ เดี๋ยวนี้แต่กี้สอนหลากหลายอยู่ สอนกรรมฐาน 40 กว่าพุ้นล่ะ บ่ได้ 40 ธรรมดา กว่าพร้อม <laughs> ตอนนี้บ่เอาแล้ว พากันเป็นบ้า <laughs> บ่เลิก ละบ่เป็น เลยบ่เอาแล้ว เอาแต่ลมอย่างเดียวเลย ลมนี่ละเลย ผู้ใดอยู่กับลมได้ รู้ในลมได้ ทำความรู้สึกอยู่กับลมได้ ละสังโยชน์ห้าเลย ตายในลมได้น่ะ บ่เกิดอีกก็แล้วกันนะ บ่กลับมาเกิดโลกมนุษย์อีก อาจจะไปเกิดอยู่ในอนาคามี อาจจะไปอยู่ในสุทธาวาสห้าชั้น จั่งซั้น สุทัสสา สุทัสสีก็ไล่ไปติ กูก็ลืมแล้วล่ะ <laughs> ลืมแล้วแท็กซี่ มีหยังแน่บุ สุทธาวาสห้าชั้นมีหยังเอา โอ้ย จั่งซี้แหละ ก็ถามผู้ใดก็ส่ายหัว มันเป็นตะกุศูนย์คือหยังนี่เด้ มันหยัง อัตตปา สุทัสสา สุทัสสี อกนิฏฐกา ก็ไล่ไปนะเว้ย รับให้กูแน่จักคนแน่เถิน อิหยังก็เลย ถามผู้ใดก็ซึ้งลึงอยู่ แต่ถ้าว่าอัน สุทัสสา สุทัสสี อกนิฏฐกา หรืออัน อวิหา อัตตปา สุทัสสา สุทัสสี อกนิฏฐกา ท่านยังบอกไว้ โอ้ อันนี้สั้นนี่เป็นอุปหัจจปรินิพพายี อันนี้เป็นอุทังคโตโส เฮาก็ยังว่าไปอยู่เด้ จักบ่ล่ะ อันนี้เป็นสสังขาริก อันนี้เป็นอสังขาริก จั่งซี้ แต่จริงเจ้าบ่ต้องคิดดอก เจ้าบ่มีสมอง <laughs> คือกันเลยกับขอนไม้ตันๆ <laughs> จั่งซั้นแหล้ว มันหยังน้อ อิหยังเนาะ อุปหัจจปรินิพพายี แปลว่าจั่งใดน้อ เด้เนาะ คิดบ่บุแล้ว ตื้อเบิดแล้ว บ่คิดดอก อุทังคโตโส แปลว่าจั่งใด เฮ็ดแบบใดเนาะ อุปหัจจปรินิพพายี แปลว่าจั่งใดนะ สสังขาริก แปลว่าจั่งใด อสังขาริก แปลว่าจั่งใดเนาะ บ่ต้องแปลหัวมันดอก ไปตายอยู่ ตายไปแล้วไปอยู่หั่น บ่เกิดอีกก็แล้วกัน บ่กลับมาเกิดในโลกมนุษย์อีก เอาซะแค่นี้โลด ไปก็ดี บ่ต้องไปฮู้อิหยังมากบาด ฮู้ว่าลมเข้า ฮู้ว่าลมออก แล้วตายไปกับลมเลยเท่านั้นแหละ ดีที่สุดเนาะ นั่นแหละจั่งบอกว่าทุกคนน่ะ <coughs> ทรัพย์สมบัติทั้งหลายที่พวกเฮาหามาได้ เฮาก็ต้องตายปะมันอยู่แล้วเด้อ แม้นบ่อยากตายก็ต้องตายปากจากมัน บ่ว่าบุคคล บ่ว่าสัตว์ บ่ว่าสิ่งของ สิ่งที่เป็นที่รักและที่เกลียดก็ซ่าง ให้สิ่งเหล่านั้นมาบังคับเฮา เป็นหยังเฮาคือบ่บังคับเฮาเองให้ตายจากมัน อย่าตายทั้งๆ ที่เสียดายและอาลัยอยู่ มันเที่ยวมาเกิดนำกันอีก เกิดนำเขาอีก เกิดนำสิ่งนั้นอีก นั่นแหละ เฮ็ดจั่งใดก็ซ่าง ทุกชีวิตสรรพสัตว์อยู่นี่ ดิ้นรนไป ก็ดิ้นรนไปเพียงตาย จักว่า ก็สิย้านมันหยังภาษาตายเนาะ ตายมาห้าเทื่อแล้วมั้ง แม่นบ่วะ เนาะ ประมาณนั้นแหละ หนึ่ง สอง สาม เหง้ากล้วย สี่นรก ห้านรก นั่นแหละ จั่งซั้นแหละ ห้าแล้ว อันตัวนั้นเลยตาย จักว่าล่ะ จั่งซั้น บ่ซั้นสิว่าเอาแต่ของประกันเนาะ แต่ว่าเว้าให้ฟัง บ่เว้าให้เชื่อเด้ อย่าเชื่อเด้ ให้ไปพิสูจน์เอาเอง ผู้ใดอยากฮู้ว่าตายจั่งใด ไปผูกคอตายลองเบิ่ง <laughs> ไปพิสูจน์เอาเองเด้อ อันนี้ก็เคยตายมาแล้วเว้ยเนาะ ตายแล้วเป็นแบบนี้ ไปแบบนี้ <coughs> ภาพที่เฮาเฮ็ดจนชินนั่นน่ะ ภาพที่เฮาไปนึกถึง เห็นบ่ ไส้เบ็ดน่ะ ไส้เดือนนั่นน่ะ มันขึ้นมาอีหลี จักบ่ล่ะ นั่นแหละคตินิมิต มันก็ไปแล้วบัดนี้ ไปจั่งซั้นอีหลี ไปแบบนั้นจริงๆ เด้ กรรมนิมิต หมายถึงสิ่งที่จดจำอยู่ในใจของเฮาเอง มันบ่หายไปไหน กรรมนิมิต คือภาพจำของเฮาเอง แล้วก็เกิดเป็นคตินิมิต หมายถึงว่าหม่องเฮาสิไปเนี่ย มันมีตั้งแต่เป็นภาพควันไฟขโมงโขงเขง จักแม่นหยัง บัดนี้ ตัวความรู้สึกอีกตัวหนึ่งที่ไปเกิดความบ่พอใจตัวนี้แหละ มันไปเลย เป็นแบบนั้น ถือว่าขณะจิตสุดท้ายก่อนสิตายสำคัญที่สุด ความคิดสุดท้ายนั่นน่ะ คำว่าจิตสุดท้าย ความคิดสุดท้ายที่เราไปคิดถึงนี่นะ เป็นหยังเฮาคือบ่ละความคิดโลด ละความคิดนี่เป็นคำเว้าบอกให้ละ แต่ว่าการละจริงๆ นั่นน่ะบ่ได้คิดเด้อ อยู่ในลม นั่นแหละ ง่ายสุดแล้ว เอา สมาทาน
ครับ กราบนิมนต์หลวงพ่อ บอกกับญาติโยมเพิ่นแหน่ ผู้เพิ่นถา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ญาติโยมเฮาจักหน่อยหนึ่งครับ
มีแต่ว่าพากันเฮ็ดเล่นแล้วเด้อ อันว่าพากันจับจุดอุณาโลม อุณาโลมนั่นน่ะ นี่เห็นบ่นี่ จับจุดอุณาโลม ผู้ใดว่ามันเป็นของเล่น แต่เฮ็ดได้แล้ว แล้วก็ว่า กูได้แล้วเว้ย แล้วก็เซา มันบ่แม่นเด้ ต้องทรงอารมณ์ไปเรื่อยๆ สักวันหนึ่งเฮาสิเห็นผลเอง บ่แม่นว่าเฮ็ดเล่นเด้ นี่ของจริง เห็นบ่ล่ะ นอนอยู่นี่ มันเป็นไปได้จั่งใด ไส้ติ่งแตก 15 มื้อจั่งได้ผ่า ก็เพราะว่าเพิ่นอยู่ในจุดอุณาโลม หรือว่าทรงอารมณ์อันเป็นกุศล หรือทรงฌานนั่นเอง
สาธุ
เอิ้นว่าทรงฌานล่ะอันนี้
สาธุ
ทรงฌาน บางทีถ้ามันเจ็บหน่อย เฮาก็เข้าน้อย ถ้ามันเจ็บหลาย เฮาก็เข้าหลาย นี่คือวิธีการระงับดับเวทนาออกจากความรู้สึกทางร่างกาย นี่คือประโยชน์ของการจับจุดอุณาโลม บ่แม่นให้เฮ็ดส่ำนั้น พวกเจ้าบ่ทันได้เจ็บ บ่ทันได้ป่วย พวกเจ้าบ่ทันได้รู้ดอก ถ้ามันเจ็บมันป่วยแล้ว คนเฮามันสิแล่นหาหม่องยึด ในความเจ็บไข้ได้ป่วยทั้งหลายของคนนั้น มันบ่มีผู้ใดถ่ายทอดเอาความเจ็บปวดให้กันได้ดอก นอกจากเจ้าของต้องหาที่พึ่งเจ้าของเอง นี่แหละ จั่งว่านี่ เห็นอยู่นี่ว่ามันคือบ่ตาย มันเป็นหยังคือบ่ตาย เพราะว่าเพิ่นสามารถเข้าสู่การดับเวทนาได้ ตัดความรู้สึกออกจากร่างกายได้ เนี่ย ความรู้สึกทางใจออกไป ความรู้สึกทางกายลดลงเหลือแต่พอจี๊ดๆ จี๊ดๆ นี่ส่ำนี้หนึ่ง
สาธุ
นี่แหละจั่งว่าอยากให้พากันฝึกไว้ บอกแล้วตัวว่าทำการทำงาน ขับรถขับลาก็ว่าไป จับจุดนึบๆๆๆ อยู่ระหว่างกลางหน้าผาก เฮ็ดไปเรื่อยๆ ทรงอารมณ์ไปเรื่อยๆ มันเห็นผลดอกสักวันหนึ่ง
ครับ สาธุ
นี่คือผลพลอยได้จากการทำสมาธิ เฮาเอาผลของสมาธินี่ เอิ้นว่าสมาบัติก็ได้ เอิ้นว่าปีติก็ได้ ครับ มันใช้มันเป็นประโยชน์ทางร่างกาย มันใช้ประโยชน์ทางโลก
ครับ
โดยทางธรรมแล้วจิตเฮามันเพ่ง ให้มันรู้เท่าทันความยินดีพอใจและบ่ยินดีพอใจ นี่เรื่องทางธรรมให้มันทันตัวนี้ เพื่อเป็นเครื่องวัดกิเลสของเจ้าของเอง มันได้ทั้ง มันได้หยังมากกว่าสิคิดกันแล้วกันนะ ครับ พากันตั้งใจเฮ็ดนะ อย่าเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวหลาย
สาธุ
เห็นหลวงพ่อเว้าเทศน์หัวๆ แล้วมัน พวกเจ้าเฮ็ดได้คือข้อยบ่ คนตายเทศน์น่ะ รู้จักบ่ล่ะ แม่นบ่ล่ะ เว้าไปนำหัวด่าคนไปนำ พวกเจ้าบ่ได้ฮู้ได้ว่ามันเลยเจ็บปวดไปแล้วเด้ล่ะ จนว่าบ่มีความเจ็บปวดแล้ว เห็นบ่ มื้อนั้นมาเขาเอาน้ำร้อนเด้มาลวกเอา รู้จัก <laughs> ตาสินเด้ไปคิดพ้อเทศน์เอาน้ำร้อนมาลวก ผมจั่งคืนมานั่นน่ะ
ครับ
นั่นแหละ เอาพอ
ครับผม